ครับ สวัสดีครับผมเอกครับพิษโลก <laughs> มาจากพิษณุโลกครับทีมแมทไซคลิงอันนี้ก็โกครับโกจากลำปาง
ครับมาจากลำปางครับ
รู้สึกยังไง รู้สึกว่า บรรยากาศสนุกสนานตื่นเต้นดีมากเลยครับวันเปิดตัว มีคนเยอะแยะเลยเนาะต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยครับคึกคักดีครับคึกคักดีฮะ
เกี่ยวกับการปั่นเส้นทางนี้
อ๋อเส้นทางอีสานผมเคยมาปั่นบ้างนะครับแต่ว่าส่วนมากจะแถวแถวอีสานเหนือนะครับ โซนนี้เป็นครั้งแรกที่มาปั่นแถวโซนอีสานใต้เนาะแล้วก็ขึ้นไปวน ก็ดีครับได้ไปหลายจังหวัดมากเลยอ่ะเป็น10กว่าจังหวัดเลยนะครับก็ สำหรับผมผมไม่เร่งรีบนะผมแบบไปแบบท่องเที่ยว <laughs> อาโกว่าไง
ก็ไม่มีอะไรก็คือตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ปั่นไกลขนาดนี้ครับ
ก็ไม่เคยปั่นถึง2,000สักที <laughs> ครับ